ขอเชิญร่วมฉลองเทศกาลปีใหม่ บ้านไผ่เคาท์ดาวน์ 2015 ในวันที่ 31 ธันวาคม 2557 ณ สนามเทศบาลเมืองบ้านไผ่ พบกับถนนคนเดินนัดพิเศษ อิ่มอร่อยกับถนนคนเดินเพลินเมืองไผ่ เที่ยวกินช็อปกับสินค้ามากมาย คุณจะได้พบกับความสนุกการประกวด One Man One Woman สวยหล่อในร่างเดียวกัน การประกวดที่จะสร้างเสียงหัวเราะและความสนุก พบกับเวทีแจ้งเกิดจากดินสู่ดาว เรายกเวทีนี้ให้คุณกับบ้านไผ่ Got Talent การประกวดค้นหาความเป็นหนึ่งกับ 10 โชว์ที่ถูกการคัดเลือกจากมหาชน ร่วมชมกับบ้านไผ่ไอดอล ความภาคภูมิใจของชาวบ้านไผ่ นางงามทุกๆเวที ที่รวบรวมของความสวยงามเอาไว้ให้คุณได้ชื่นชมกัน ร่วมลุ้นกับของขวัญชิ้นใหญ่ iPhone 6 เอาเงินบาทมาแลก iPhone หาผู้โชคดีที่จะได้ iPhone 6 ไปครอบครอง ปิดท้ายด้วยการแต่งกายยอดเยี่ยม แต่งกายแบบแฟนซี แต่งกายโดนๆ รับเงินสดกลับบ้านทันที หนาวนี้มาเคาท์ดาวน์ที่เทศบาลเมืองบ้านไผ่ BANPHAI CountDown 2015 แล้วมาพบกันนะครับ